สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับช่องเงินทองอีกเช่นเคยนะครับช่องเงินทองนั้นก็จะได้นำข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับช่องของเรานั้นไม่ได้รับซื้อขายเหรียญแต่อย่างใดและก็ไม่ได้ปั่นราคาแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าก็ได้นำข้อมูลนะครับ มาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมนะครับก่อนที่เราจะสะสมนั้นเราก็ต้องมาดูข้อมูลและหาข้อมูลกันก่อนนะครับว่าเหรียญไหน ที่น่าสะสมเหรียญไหนมีจำนวนการผลิตที่เท่าไหร่และเหรียญไหนที่พอจะมีราคาสูงขึ้นกว่าหน้าเหรียญนะครับ และลักษณะเหรียญเป็นแบบไหนบ้างที่ไปที่มาของเหรียญนะครับทางช่องเงินทองนั้นก็จะนำข้อมูลมาฝากนะครับเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับดูคลิปเราไปแบบช้าๆดูให้ละเอียดดูให้จบนะครับผลที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้อย่างที่เห็นในภาพนะครับเป็นการนำเสนอนะครับเหรียญเกี่ยวกับชนิดราคาสิบบาทเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ อยากบอกกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมว่าเหรียญทุกเหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและก็ในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นถือว่าทุกวันนี้ก็น่าเก็บสะสมทุกเหรียญนะครับถ้าบอกว่าถ้าเราเป็นนักเก็บสะสมนะครับถึงจะเป็นเหรียญใหม่หรือเหรียญ เก่าก็น่าเก็บสะสมทั้งนั้นนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเก็บสะสมอย่างเหรียญในหลวงรัชกาลที่สิบนี้ครับชนิดราคาสิบบาทนั้นก็เข้ามาสองปีนะครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับแล้วก็ ต่อมาจนถึงปีหกสองก็เข้ามาสองเหรียญนะครับกับชนิดราคาสิบบาทแบบหมุนเวียนนะครับอย่างที่เห็นในภาพเหรียญนี้ก็เป็นปีหกสองนะครับแต่ บอกว่าถ้าเป็นเหรียญใหม่ๆน่าเก็บสะสมไหมที่เพิ่งออกมาก็น่าเก็บสะสมนะครับยิ่งเป็นเหรียญใหม่ๆอย่างนี้นะครับเราเก็บสะสมไว้บ้างนะครับเก็บเหรียญที่มีสภาพใหม่ๆอย่างนี้นะครับที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเยอะนะครับถ้าพูดถึงเราไม่ได้เก็บเป็นหลอดอย่างที่ทางกรมธนารักษ์เขาให้แลกได้นั้นเราก็มาเก็บตามระบบหมุนเวียนแต่ขอให้เก็บเหรียญที่ยัง ไม่ผ่านการใช้งานเยอะนะครับเป็นเหรียญที่ใหม่ๆอย่างนี้นะครับก็ถือว่าน่าเก็บสะสมเช่นกันนะครับเก็บจากตามระบบนี่นะครับง่ายดีนะครับแต่ขอให้เก็บเป็นเหรียญใหม่ๆนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบก็เข้ามาสองปีแล้วกับเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคาสิบบาทนะครับ หรืออีกหลายๆชนิดราคานะครับก็ฝากว่าถ้าพี่เพื่อนๆคนไหนว่าอยากเก็บสะสมได้ไหมก็เก็บได้นะครับเก็บตั้งแต่ตอนนี้สะสมมาเรื่อยๆนะครับทุกบาททุกสตางค์นั้นเก็บไว้ได้นะครับเหรียญทุกชนิดราคาทุกพศเก็บไว้เถอะครับยังไม่ได้ประกาศเลิกใช้ยังไงก็มีราคานะครับอยู่ที่หน้าเหรียญยามจำเป็นเรายังจะได้นำออกมาใช้จ่ายเมื่อยามจำเป็นนะครับ อย่างวันนี้มาพูดถึงเหรียญสิบบาทโลหะสองสีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับว่ามีความน่าเก็บสะสมขนาดไหนนะครับตั้งแต่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นต้นมานะครับจนถึงปีหกสิบนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทโลหะสองสีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าที่เข้าสู่ระบบนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับแบบใหม่นั้นเป็นแบบพระเศียรใหญ่อย่างนี้นะครับตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงปีหกสิบจะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับแล้วก็ตั้งแต่ปีสามหนึ่งจนถึงปีห้าหนึ่งนั้นเป็นแบบพระเศียรเล็กอย่างนี้นะครับ นี่นะครับลักษณะของเหรียญ ฝั่งขวานี้จะเป็นรุ่นเก่าตั้งแต่ปีสามหนึ่งจนถึงปีห้าหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายนี้จะเป็น แบบใหม่พระเศียรใหญ่นะครับแต่ว่ารูปลักษณ์ด้านหลังนั้นก็ยังเป็น พระปรางวัดอรุณเช่นกันนะครับทั้งเหรียญแบบเก่าแล้วก็เหรียญแบบใหม่นะครับนี่ครับอย่างที่ให้เห็นนี้นะครับ แต่ผิดเฉพาะด้านหน้านะครับที่เป็นแบบใหม่นั้นจะเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับแล้วก็แบบเก่านั้นจะเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับแบบพระเศียรใหญ่ก็อย่างที่เคยบอกให้ฟังหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับว่า เป็น ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งปีห้าหนึ่งจะมีสองแบบทั้งแบบพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่นะครับ แต่ว่าพระเศียรใหญ่นั้นเริ่มตั้งแต่ปีห้าหนึ่งจนถึงปีหกสิบนะครับปีสุดท้ายของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือปีหกสิบนะครับที่นำเข้าสู่ระบบกับเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ มาวันนี้นะครับอยากจะบอกว่าเหรียญนี้ครับ เหรียญของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับชนิดราคาสิบบาทโลหะสองสีนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่อยากนำเสนอนะครับนั่นก็คือบางคนก็อาจยังจะไม่รู้นะครับแต่บางคนก็อาจจะรู้แล้วเพราะว่ามีหลายๆช่องที่เขานำมาพูดกันนะครับกับเหรียญสิบบาทโลหะสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับด้านหน้าจะเป็นรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนี่คือเหรียญหมุนเวียนนะครับด้านหัวกับด้านก้อยนั้นจะขึ้นสลับกันอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนครับแต่ว่าจะเป็นเหรียญที่ลึกนั้นด้านหลังด้านก้อยกับด้านหัวนั้นจะขึ้นทางเดียวกันถ้าเป็นเหรียญที่ลึกนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนั้นด้านหัวกับด้านก้อยนั้นจะสลับกันนะครับแต่ก็ก่อนใช้ก็พลิกดูดีๆนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับอาจจะเจอเหรียญเฉียงเหรียญขวางเหรียญเอียงหรือเหรียญขึ้นทางเดียวกันนะครับถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนนั้นจะมีราคาที่สูงขึ้นกว่าหน้าเหรียญนะครับ แล้วก็อย่างเหรียญปีสี่สามเหรียญสิบปีสี่สามนี้ก็ถือว่าอยู่ในอันดับ ท็อปสิบเลยก็ว่าได้นะครับอยู่ในอันดับที่ สี่ที่ห้าเลยนะครับอยู่ในอันดับห้าเลยนะครับกับเหรียญผลิตน้อยและก็หายากนะครับณปัจจุบันนี้ก็เริ่มหาได้ยากแล้วนะครับตามระบบหมุนเวียนแทบจะไม่เห็นเลยก็ว่าได้สำหรับปีสี่สามนะครับ จำนวนการผลิต ไม่เยอะนะครับอยู่แค่เพียง หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญเองนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทปีสี่สามนี้นะครับณปัจจุบันนี้การค้าขายการซื้อขายนั้นทางออนไลน์ก็มีการซื้อขายกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือขายดีนะครับหรือตามเพจต่างๆนะครับ ก็สามารถพี่ๆเพื่อนคนไหนอยากขายนะครับก็สามารถถ่ายรูปเหรียญของเราที่มี ลงขายลงฝากซื้อฝากขายได้นะครับ ถ้าพูดถึงเหรียญปีสี่สามนะครับเข้าเรื่องกันอีกนะครับ ทุกวันนี้ทางระบบออนไลน์มีการซื้อขายกันอยู่นะครับถ้าเหรียญผ่านการใช้งานอย่างนี้บางคนก็อาจอยากจะรู้นะครับว่าซื้อขายกันในราคาที่เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายนะครับตั้งแต่สามสิบบาทจนถึงเจ็ดสิบ แปดสิบอาจจะถึงหนึ่งร้อยนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีราคาซื้อขายกันจริงนะครับแค่พศดูแค่พศถ้าเป็นปีสี่สามนั้นเก็บได้เลยและก็สามารถขายได้เช่นกันนะครับแต่ราคาก็ขึ้นอยู่กับการตกลงซื้อขายนะครับถ้าถ้าเหรียญผ่านการใช้งานมาเยอะสึกหรอมากราคาก็อาจจะถูกลงแต่ถ้าเป็นเหรียญใหม่ ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานหรือผ่านการใช้งานน้อยนั้นราคาก็จะแพงนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับราคานะครับแต่ว่าราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นมีการประเมินไว้อยู่นะครับอ้างอิงตามหนังสือนะครับถ้าเป็นเหรียญที่บอกว่า ไม่ผ่านการใช้งานหรือเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นเขาประเมินไว้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญปีสี่สามนี้นะครับก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับในระบบหมุนเวียนนั้นก็ขึ้นอยู่กับการสึกหรอและก็ความสวยงามนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นที่สุดก็คือ คนซื้อคนขายเท่านั้นที่จะตกลงซื้อขายแล้วก็เป็นราคาที่แท้จริง นั่นคือระหว่างคนซื้อคนขายที่จะตกลงกันนะครับ แต่ที่แน่นอนเหนือสิ่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ วันนี้ก็ได้นำมาบอกไว้กับเหรียญ สิบ บาทโลหะสองสีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมและก็จะมีราคาและอนาคตที่ดีแน่นอนเพราะจำนวนการผลิตน้อยนะครับกับเหรียญสิบ บาทโลหะสองสีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ ได้นำมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเหรียญไหนคอยกดติดตามไว้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ